สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะเข้าสู่เรื่องที่5ครับเรื่องที่5นะครับเป็นเรื่องการพัฒนาศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้องในพระพุทธศาสนาครับเช่นเคยครับนักเรียนฟังบรรยายจากวิดีโอชุดนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็บันทึกลงแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องของการพัฒนาศรัทธาในพระพุทธศาสนาครับก่อนอื่นเราจะต้องรู้ความหมายของศรัทธาก่อนนะครับศรัทธาแปลว่าความเชื่อครับเพราะฉะนั้นความเชื่อแต่ละความเชื่อนะครับเราเรียกว่าศรัทธาและถามว่าความเชื่อแต่ละความเชื่อนั้นมีผิดมีถูกไหมคำตอบคือไม่มีครับมันเป็นความศรัทธาความเชื่อของแต่ละบุคคลไม่มีผิดมีถูกนะครับแต่ในทางพระพุทธศาสนานะครับศรัทธานั้นจะต้องประกอบด้วยปัญญาและเหตุผลครับปัญญาและเหตุผลจะต้องอยู่คู่กันคอยกำกับควบคุมนะครับซึ่งในทางพระพุทธศาสนานะครับจะเรียกง่ายๆว่าศรัทธาเพื่อปัญญาครับ ศรัทธาในพระพุทธศาสนาครับประกอบด้วย4ประการด้วยกันนะครับเราจะเรียกรวมๆ4ประการนี้ว่าศรัทธา4นะครับมาดูประการที่1เลยครับประการที่1คือกรรมศรัทธากรรมศรัทธาคือเชื่อว่ากรรมมีจริงแสดงว่าเชื่อในเรื่องของการกระทำครับเพราะกรรมก็คือการกระทำนั่นเอง ส่วนศรัทธาตัวที่2ครับชื่อว่าวิปากศรัทธาคือเชื่อว่าผลของการกระทำมีอยู่จริงครับแสดงว่าถ้าเราทำกรรมใดไว้มันก็ย่อมมีผลของมันเช่นนั้นเช่นเดียวกันครับ ศรัทธาตัวที่3ครับมีชื่อว่ากรรมสกตาศรัทธาคือเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนนะครับจะต้องได้รับผลของการกระทำของตนเองครับนั่นหมายความว่ามนุษย์ทุกคนจะได้รับผลของกรรมนะครับถ้าใครทำกรรมดีก็ได้รับสิ่งที่ดีๆใครทำกรรมชั่วก็จะได้รับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์นั่นเองครับ ศรัทธาตัวสุดท้ายนะครับตถาคตโพธิศรัทธาคือเชื่อว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีอยู่จริงครับซึ่งศรัทธาในข้อนี้นะครับนิยมออกข้อสอบมากเลยโดยข้อสอบนะครับมักจะถามว่าศรัทธาตัวไหนที่จะมีผลต่อความเชื่อในพระพุทธศาสนาหรือความเชื่อในการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนานั่นก็คือข้อ4ครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะถ้าเราไม่เชื่อในตัวพระพุทธองค์นะครับเราก็จะไม่นับถือศาสนาถูกต้องไหมครับเราก็จะไม่มีศรัทธาศาสนาก็จะอยู่ไม่ได้ นักเรียนครับซึ่งศรัทธาหรือความเชื่อเหล่านี้นะครับจะนำไปสู่การพัฒนาซึ่งมีลักษณะสำคัญอยู่3ประการครับลักษณะที่1คือเชื่อมั่นในความดีงามของมนุษย์นั่นหมายความว่ามนุษย์ทุกคนทำไมครับต้องรู้จักการทำกรรมดีแล้วก็ต้องรู้จักการละเว้นกรรมชั่วนั่นเอง2ครับคือเชื่อมั่นในกฎแห่งการกระทำและผลของการกระทำเชื่อว่าทำดีได้ดีเชื่อว่าทำชั่วได้ชั่วนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ควรจะหันมาทำแต่กรรมดี ส่วนข้อสุดท้ายครับเชื่อว่ามนุษย์ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำและผลของการกระทำนั้นนั่นหมายความว่าเมื่อทำอะไรลงไปแล้วเราจะต้องรับผิดชอบต่อผลแห่งการกระทำนั้นไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนั่นเองครับ หัวข้อต่อมาเราจะพูดถึงการพัฒนาปัญญาในพระพุทธศาสนาครับก่อนอื่นเราไปรู้ความหมายก่อนเลยครับว่าปัญญาคืออะไรปัญญาแปลว่าความรู้ทั่วความรู้แจ้งความรู้จริงครับคราวนี้ครับนักเรียนครับมันจะมีคำศัพท์อีก4คำซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับคำว่าปัญญาคือคำว่าสหชาติปัญญาโยคะปัญญาพรสวรรค์และพรแสวงเราจับประเด็นไปทีละคู่นะครับประเด็นคู่แรกก่อนครับสหชาติปัญญาและโยคะปัญญาเขาบอกว่าสหชาติปัญญานะครับคือความรู้ที่มาตั้งแต่เกิดที่มีมาตั้งแต่เกิดติดตัวมาแต่โยคะปัญญาคือความรู้ที่มีขึ้นด้วยการศึกษาเล่าเรียนฝึกฝนตนเอง นะครับซึ่งมันก็จะตรงสอดคล้องกับอีก2คำที่เหลือครับ2คำที่เหลือคือคำว่าพรสวรรค์กับคำว่าพรแสวงซึ่ง2คำนี้ครูคิดว่านักเรียนน่าจะรู้จักและเคยได้ยินมาอย่างดีพรสวรรค์คืออะไรพรสวรรค์ก็คือความรู้พิเศษที่คนอื่นไม่มีแต่เรามีถูกต้องไหมครับอาจจะฝึกฝนนิดเดียวแล้วเก่งขึ้นมาเลยแต่ถ้าพรแสวงนี่คืออะไรครับคือความรู้ความฉลาดที่จะต้องผ่านการฝึกฝนอบรมอยู่บ่อยครั้งจนเกิดความเก่งความชำนาญขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าดู4คำนี้นะครับสหชาติปัญญาความรู้ที่มาตั้งแต่เกิดก็จะเท่ากับอะไรครับก็จะตรงกับพรสวรรค์นั่นเองคือความรู้ที่ฝึกแป๊บเดียวทำไมครับก็เก่งก็พิเศษกว่าคนอื่นส่วนโยคะปัญญาคือความรู้ที่มีขึ้นด้วยการศึกษาเล่าเรียนฝึกฝนก็จะตรงกับคำว่าพรแสวงนั่นเองก็คือความรู้ความฉลาดที่ต้องเกิดจากความฝึกฝนอบรมตนเองนั่นเองครับ ประเด็นต่อมาครับเราจะพูดถึงปัญญาความรู้ที่พัฒนาครับซึ่งปัญญาความรู้เหล่านี้นะครับเราสามารถพัฒนาได้3ลักษณะครับเราเรียกว่าโกศล3นะครับมาดูทีละตัวเลยครับโกศลแรกครับอปายโกศลอปายโกศลคือปัญญารู้จักความเสื่อมรู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งไม่ดีรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งนะครับส่วนโกศลที่2ครับเรียกว่าอายโกศลคือปัญญารู้ความเจริญรู้ว่าทางนี้เป็นทางที่ดีควรปฏิบัติตามนะควรทำตามนะควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะส่วนอันที่3ครับเราเรียกว่าอุปายโกศลตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากเลยครับนักเรียนเพราะอะไรเพราะคำว่าอุปายโกศลเนี่ยนะครับเป็นปัญญาที่รู้ว่าเราจะทำอย่างไรเราถึงจะไม่ไปเข้าหาความเสื่อมและเราจะทำอย่างไรดีเราถึงจะไปหาความเจริญได้อย่างถูกต้องนั่นหมายความว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับในโกศล3เนี่ยนักเรียนจะมีความเกี่ยวข้องกับอุปายโกศลมากที่สุดเลยเพราะเราจะต้องเลือกตัดสินใจว่าจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่วถูกต้องไหมครับทั้งที่เรารู้แล้วล่ะว่าทางนี้เป็นทางที่ไม่ดีนะทางนี้เป็นทางที่ดีนะเราจะทำอย่างไรที่เราจะหลีกเลี่ยงทางไม่ดีและจะทำอย่างไรให้เรามุ่งตรงไปหาทางที่ดีและประสบความสำเร็จได้ นักเรียนครับนอกจาก3ลักษณะที่ครูกล่าวเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับพระพุทธองค์นะครับยังได้แบ่งปัญญาเนี่ยออกเป็นอีก3ระดับครับ3ระดับนี้มีอะไรบ้าง1นะครับสุตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการศึกษาเล่าเรียนครับ2จินตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการคิดวิเคราะห์และ3ภาวนามยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการภาวนานั่นเองครับ ซึ่งจากการแบ่งปัญญาออกเป็น3ระดับข้างต้นเมื่อกี้นี้นะครับเมื่อเรานำมาวิเคราะห์เนี่ยเราจะพบว่าปัญญาในระดับภาวนามยปัญญาเนี่ยนะครับเป็นปัญญาขั้นสูงสุดเลยนะครับจัดว่าเป็นปัญญาของพระอริยบุคคลนะครับผู้หมดจากกิเลสแล้วเป็นโลกุตระปัญญาปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมปฏิบัติจนทำไมครับบรรลุอริยสัจสี่นะครับ ส่วนอีก2ระดับที่เหลือซึ่งเป็นพื้นฐานนั่นก็คือสุตมยปัญญาและจินตมยปัญญาเนี่ยนะครับเป็นปัญญาระดับโลกิยะระดับปุถุชนคือคนทั่วไปนะครับตั้งแต่สามัญชนจนไปถึงนักวิทยาศาสตร์เลยคือทำไมถึงบอกอย่างนั้นเพราะว่าสามัญชนโดยทั่วไปอย่างพวกเราอะครับเราก็ทำไมครับเกิดปัญญาเกิดจากการศึกษาเล่าเรียนในห้องเรียนถูกต้องไหมครับศึกษาเล่าเรียนค้นคว้าเรียนรู้ด้วยตนเองแต่ถ้าเราสามารถคิดวิเคราะห์ออกมาได้เราก็จะเข้าไปสู่ขั้นจินตมยปัญญาสร้างผลงานออกมาทำการบ้านที่ครูมอบหมายให้ได้แสดงว่าเราไปสู่ขั้นไหนครับจินตมยปัญญาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะครับปัญญาของบุคคลโดยทั่วไปอะครับจะอยู่แค่ทำไมครับสุตมยปัญญาแล้วก็จินตมยปัญญานั่นเองครับซึ่งระดับปัญญาปุถุชนนะครับจะสมบูรณ์ได้นะครับจะต้องประกอบด้วย3ลักษณะนี้ครับ1เขาบอกว่าปัญญารู้จักความเสื่อมว่าสิ่งใดควรเสพสิ่งใดควรละ 2ปัญญาที่รู้จักความเจริญรู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งความเจริญและสุดท้ายครับปัญญาที่รู้ทั้งเหตุแห่งความเสื่อมและความเจริญนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้3ลักษณะเนี้ยนักเรียนว่ามันคล้ายอะไรครับมันคล้ายโกศลสามครับซึ่งก็ประกอบด้วยอปายอายและอุปายโกศลนั่นเองครับ คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดตอนที่2กันครับวันนี้นะครับแบบฝึกหัดตอนที่2เขาบอกว่าให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกและทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิดนะครับแต่ครูขอเพิ่มเติมนิดนึงครับให้นักเรียนขีดเส้นใต้ข้อความที่ผิดด้วยแล้วก็เขียนก้าด้วยปากกาสีแดงไว้ด้วยนะครับว่าข้อความใดที่มันจะถูกจริงๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อที่1ครับเขาบอกว่าความหมายของคำว่าศรัทธาที่เป็นศรัทธาตามแนวทางพระพุทธศาสนา คือความเชื่อที่มีอยู่บนพื้นฐานแห่งเหตุและผลข้อนี้ถูกไหมครับถูกต้องเลยครับตรงประโยคที่มีคำว่าความเชื่อที่อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลศรัทธาคือความเชื่อถ้าคุณจะเชื่ออะไรคุณจะต้องมีเหตุและผลประกอบนะครับต่อมาข้อ2ครับเขาบอกว่าศรัทธาที่ผิดจากหลักของพระพุทธศาสนาคือเชื่อมั่นในอำนาจแห่งเทพเจ้าที่สามารถประทานความสุขแก่มนุษย์ได้ ศรัทธาที่ผิดโจทย์ก็ถามว่าศรัทธาที่ผิดข้อนี้ ผิดไหมครับผิดใช่ไหมครับผิดตรงคำว่าอะไรเอ่ยเทพเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นรูปประโยคของมันเนี่ยมันบอกไปทางผิดอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบถูกต้องครับ ต่อมาข้อ3ครับกรรมศรัทธาคือการเชื่อว่ามนุษย์จะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำและผลของการกระทำที่ตนเองสร้างขึ้นกรรมะคืออะไรครับเชื่อว่ากรรมมีอยู่จริงใช่ไหมครับแต่โจทย์เขาบอกว่าอะไรครับบอกว่ามนุษย์จะต้องรับผิดชอบต่อผลของการกระทำนั้นแสดงว่าเป็นกรรมะไหมครับไม่ใช่แล้วตอนนี้มันเป็นอะไรแล้วครับกรรมะ กรรมอะไรครับกรรมสกตาศรัทธาเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะครับขีดเส้นใต้คำว่ากรรมศรัทธาและเขียนสีปากกาสีแดงเพิ่มเติมไปคืออะไรครับ กรรมสกตาศรัทธานั่นเองครับ ต่อมาข้อ4ครับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีจริงคือความหมายของคำว่าวิบากศรัทธาเราพูดถึงใครล่ะครับพระพุทธองค์แล้วถูกต้องไหมในศรัทธาสี่เมื่อกล่าวถึงพระพุทธองค์เป็นวิบากเปล่าครับไม่ใช่ถูกต้องไหมครับสิ่งที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์คืออะไรครับตถาคตโพธิศรัทธาเพราะฉะนั้นข้อ4ผิดตรงไหนครับผิดตรงวิบากศรัทธาขีดเส้นใต้วิบากศรัทธาครับและแก้เป็นตถาคตโพธิศรัทธา ข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายในหน้านี้นะครับการขาดกรรมสกตาศรัทธาจะทำให้เกิดความลังเลสงสัยและอ่อนไหวในการนับถือพระพุทธศาสนา ใช่ไหมครับกรรมสกตาศรัทธาคือกรรมมันจะมามัดตัวเรานั่นหมายความว่าเราจะต้องทำไมครับได้รับผลแห่งการกระทำนั้นจะเกิดความลังเลสงสัยต่อพระพุทธศาสนาไหมไม่เกิดถูกต้องไหมครับจำได้ไหมครูบอกว่าถ้าจะเกิดคืออะไรครับตถาคตโพธิศรัทธาคือถ้าเราไม่เชื่อในพระพุทธองค์เราก็จะเกิดความลังเลเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดตรงไหนครับผิดตรงคำว่ากัมมัสสกตาศรัทธาขีดเส้นใต้เลยครับและเอาปากกาสีแดงมาเขียนแก้เป็นคำว่าอะไรครับตถาคตโพธิศรัทธา ยังไม่จบต่อกันเลยนะครับข้อ6ครับบุคคลที่ผู้มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนสม่ำเสมอจึงได้ชื่อว่าผู้มีปัญญาข้อนี้ถูกไหมครับถูกต้องเลยอยู่ในปัญญาขั้นไหนครับสุตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการอะไรครับศึกษาเล่าเรียนข้อ7ครับปัญญาที่สร้างฐานะอำนาจของตนให้เหนือกว่าผู้อื่นไม่ใช่ปัญญาในทางพระพุทธศาสนา ถูกต้องไหมครับถูกครับเพราะปัญญาในทางพระพุทธศาสนานะครับเราไม่จำเป็นต้องเก่งเหนือกว่าผู้อื่นแต่เราเน้นที่ใครครับเน้นที่ตัวเราเองเน้นที่จะพัฒนาตัวเราเองครับ ข้อ8ภาวนามยปัญญาเป็นปัญญาที่โลกุตตระคือเป็นปัญญาที่ละวางอาสวะกิเลสโดยสิ้นเชิงในทางพระพุทธศาสนานั่นหมายความว่าเขาบอกว่า วางอาสวะกิเลสเนี่ยแสดงว่าเป็นพระอริยบุคคลและเป็นโลกุตตระแหละเพราะฉะนั้นข้อนี้ทำไมครับถูกต้องครับ ข้อ9ครับอุปายโกศลคืออุปายทางปัญญาที่สามารถทำให้ตนเองทำข้อสอบได้คะแนนดีขึ้น อุปายคืออะไรครับอุปายคืออะไรครับรู้ทั้งทางเจริญรู้ทั้งทางเสื่อมแต่ทำไมครับจะไม่ไปหาความเสื่อมจะวิ่งเข้าไปหาความเจริญแต่ข้อนี้เขาบอกว่าอุปายปัญญาที่สามารถทำให้ตนเองทำข้อสอบได้คะแนนดีขึ้นคือรู้แต่ทางอะไรครับรู้แต่ทางที่เจริญเท่านั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้ทำไมครับผิดนะครับขีดเส้นใต้คำว่าอุปายโกศลและเปลี่ยนจากคำว่าอุปายโกศลเป็นอายโกศลคือทางแห่งความเจริญนั่นเอง ข้อสุดท้ายแล้วครับเขาบอกว่าการมีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาส่งผลดีต่อนักเรียนคือทำให้เป็นผู้ฉลาดรอบรู้กว่าผู้อื่น ถูกหรือผิดครับข้อนี้ง่ายมากเลยคำตอบคือผิดถูกต้องไหมครับผิดตรงไหนขีดเส้นใต้เลยครับผิดตรงคำว่าทำให้เป็นผู้ฉลาดรอบรู้กว่าผู้อื่นและแก้ไขเป็นสีแดงอะไรครับ ทำให้เป็นผู้ที่ทำไมครับมีเหตุมีผลนะครับความฉลาดรอบรู้ต่อผู้อื่นเราไม่เคยสอนนะเราเน้นที่พัฒนาตนเองครับ